เดินทางทั่วทิศเกาะติดวิถีชุมชนย่ำเท้าไปกับผมต้อยสามารถครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการย่ำเท้ามาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ชุมชนบ้านเนินพระหวานนี่เองนะครับแหมเป็นเรื่องของอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะคือการเพาะต้นกล้านะทานตะวันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชสมุนไพรที่ เพาะกันอย่างแพร่หลายทั่วไปนะครับวันนี้เราไปพบกับคุณลินนะครับอ่อนโสมครับเจ้าของโครงการนี้ครับตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงเรือนต้นอ่อนทานตะวันนะฮะตอนนี้พบกับคุณลินอ่อนสมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือเจ้าของโครงการนะครับเจ้าต้นอ่อนทานตะวันนะครับของอชุมชนเนินพระหวานห้านี่เองใช่ไหมโอ้โหวันนี้เข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าโรงเรือนจะใหญ่โตใช้พื้นที่มากมายไม่ใช่ครับเพียงแต่ใช้ส่วนหนึ่งของบ้านของเรานี่เองนะเป็นเป็นเป็นเรือน เพาะชำต้นอ่อนตรงนี้อืมถามคุณลินหน่อยนึงนะฮะวันนี้นี่ที่เราเห็นนี่นี่นี่ทั้งหมดนี่คือต้นอ่อนทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นต้นอ่อนทั้งหมดเลยืค่ะ
อ ม เยอะเยอะแยะเลยทีนี้นะครับถามนิดอีกหน่อยแล้วกันที่มาที่ไปของโครงการนี้มันมันมันเกิดยังไงขึ้นถึง
อ่า
มาหันมาทำเพาะต้นอ่อนทานตะวันนี้
อ่า รู้สึกจะดูแลสุขภาพอะค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นหลักนะคะ
อืม
อ่า กิน เราทำกินก่อนนะคะ เรื่องสำคัญที่ว่าดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองไม่ค่อยจะดี ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยพอมาได้กินตัวนี้ รู้สึกดีขึ้น เราก็อยากให้ อ่า คนอื่นได้กินมั่ง
ครับ
ค่ะ เป็น อ่า เหมือนที่ว่าเราเคยเห็นคนทั่วไปเขาเป็นภัยเป็นโรคอะไรเยอะแยะ
ครับ
มีแต่สารพิษ ถ้าเรามากินตัวนี้น่าจะ ดีนะอะไรนะคือเราอยากให้เขาได้กินดีเหมือนเรามั่ง
อืม แล้วพี่พี่พี่ลินเนี่ยคุณลินเองไปรู้ไปได้ไงว่าเออพืชชนิดนี้นะทานแล้วมันจะมีประโยชน์ทางคุณค่าทางโภชนาการทางด้านเอ่ออาหารขนาดนี้แก้โรคภัยอะไรต่างๆเนี่ย
คือตัวเองก็เคยเป็นโรค อ่า เหมือนกับว่าเส้นเลือดตีบในสมองนะคะ
อ
ไขมันื
ม
นะคะ แล้วก็สายตาไม่ค่อยดี
ครับ
ค่ะ สมองก็จำอะไรก็ไม่ค่อยได้เพราะเลอะเลือน
เลอะแบบเลอะเลือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ แต่พอกินตัวนี้รู้สึกว่าดีขึ้น สายตาเราสว่างขึ้น
ครับ
นะคะ ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นกระฉับกระเฉงค่ะ
มันได้ขนาดนั้นใช่เหรอ อืมผมตายไม่ค่อยดีท่านผู้ชมเดี๋ยว <laughs> ผมมันต้องกินเยอะไหมอย่างผมไม่ต้องทานเยอะไหม
ก็ไปเรื่อยๆค่ะไม่
อ๋อทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คือ
ไปเรื่อยๆค่ะ
คือว่าทานไปเรื่อยทานทุกวัน
ค่ะ
ทานตอนไหนก็ได้
ค่ะ ตอนไหนก็ได้ค่ะ
ตอนไหนก็ได้ใช่ไหมอ๋อมันจะมีโภชนาการทางอาหารขนาดนั้นเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
อาถามคุณลินนิดนึงนะฮะไอ้ทั้งหมดที่ที่ที่เราทำกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำกันตรงเนี้ยเราขายเองหรือเราทานเองทั้งหมดนี่ครับ
ก็ เราทานเราเหลือเราก็ขายค่ะ
อืมขายด้วย
ขาย ค่ะ ขายด้วยค่ะ ตัวนี้ สำหรับเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนี่
อ๋อ ใช้ได้เลย
ถ้าใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยเราทานเราทานไม่หมดเราก็ไปขาย
ค่ะ ไปขายค่ะเราอยากได้เอาเงินจำนวนนั้นมาบริโภคอย่างอื่นนะคะ
อืม ก็ขายเฉพาะพืชนี้
อยู่ได้ค่ะ อยู่อย่างพอเพียงค่ะ
อืมอันนี้คือใช้พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะนะ
ค่ะ
แล้วคุณลินเองก็ใช้แค่เอ่อออกจากตัวบ้านมามุงหลังคาไอ้เรื่องของความชื้นความร้อนอะไรนี่เขาก็ไม่ได้ ต้องควบคุมอุณหภูมิเท่าไหร่
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะคือสบายสบายค่ะอากาศสบายให้อยู่ในร่มนิดนึง
อืม สบายสบายคือปล่อยปล่อยโล่งอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะปล่อยโล่งอย่างนี้อย่างเดียวค่ะ
แล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ เพียงแต่ว่าเรารดน้ำดูแลเขาเช้าเย็นรดน้ำเช้าเย็นอย่างเดียวค่ะ
อืมเช้าเย็น มาถามคุณลินนิดนึงการเพาะปลูกเนี่ยมันยากไหมการที่จะเพาะเพาะชำตัวนี้กล้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
ไม่
มันต้องใช้อะไรยังไงบ้าง
ไม่ยากค่ะ เราก็มีกระบะมีดินมีเม็ดนะคะ
กระบะ
ค่ะ
ดินเม็ด
ค่ะ ที่เราต้อง
กระบะก็คือที่ที่เห็นอยู่นี่ใช่ไหม
ที่เห็นอยู่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ค่ะ
เออดินดินเราใช้ดินยังไง
ดินทั่วไปค่ะ ใช้ดินปุ๋ยทั่วไปค่ะ
ดินทั่วไป และเพาะชำเพาะกันยังไงยังไงมัน
เพราะยังไง
เออ
อ่าหนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งเราก็เอาเมล็ดมาแช่น้ำ
อ๋อถ้านานไหมฮะ
นะคะ อ่าหกถึงแปดชั่วโมงค่ะ
หกถึงแปดชั่วโมงอืม
ค่ะพอเสร็จแล้วเรามาผึ่งให้หมาดๆนะคะ
ตอนตอนเราผึ่งเนี่ยเขาเขางอกกันไหมยัง
ใช้ อ่ายังค่ะยังยังไม่งอกค่ะ
อ๋อเขาเขาตอนนี้เขาก็คือว่าเขาส่วนหนึ่งเขาก็
อ่า
ไอ้นี่แล้วเริ่มเริ่มเริ่มว่า
ค่ะ
อะไรล่ะเริ่มอะไรเข้ากระบวนการ
ค่ะเข้ากระบวนการที่เราจะเริ่มเพาะต้นอ่อนนะคะ
อืม ต้นอ่อนแล้วทำนำไงทำไงต่อ
อ่า พอเสร็จแล้วเราก็หาผ้าเศษผ้าที่เหลือๆค่ะ
ครับ
<coughs> มาชุบน้ำ ให้หมาดๆราคาห่อไว้หนึ่งคืน
อืม
ห่อไว้หนึ่ง
ห่อห่อเขาไว้อีกหนึ่งคืน
ค่ะห่อไว้หนึ่งคืน
เจ็ดแปดชั่วโมงแล้วห่อห่อเมล็ดนี่ไว้อีกหนึ่งคืน
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ตอนเช้าเราก็ดินเตรียมดินที่เราเตรียมไว้ลงกระบะ
ใส่ คือใส่กระบะที่ที่เห็นนี่ใช่ไหม
ที่เห็นเนี่ยค่ะที่เห็นนี่ค่ะ
อืม
แล้วก็เกลี่ยให้เสมอแล้วก็เราโรยหน้า
โรยหน้า
โรยให้ให้แบบให้เสมอให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเสร็จแล้ว
ครับ
เราก็เอาดินกบอีกทีนึง
อืมอืม
บางๆนะคะ
เอาเมล็ดลง
ค่ะ
ในตัวอย่างขั้นตอนการลง
อันนี้พอเราลงเสร็จแล้ว
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมนะฮะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็คือนี่ หลังจากที่เราอ่าแปดชั่วโมงแช่แปดชั่วโมงแล้วก็หมักผ้าหมกผ้าอีกหนึ่งคืน
แค่ ไว้หนึ่งคืน ค่ะ
แล้วก็เอาเมล็ดเนี่ยมาใส่ถาด
ค่ะ
แค่นี้เอง
ค่ะ ก็ดินโรยหน้านิดนึงแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นแค่นี้ค่ะการดูแลเขาไม่ไม่ยากค่ะ
นิดนั่นนิดเดียว อืม ไม่ยากเลย
ค่ะง่ายๆทุกคนทำได้
แล้ว แล้วแล้วอายุของเขาอะครับ
แค่เจ็ดวันได้กินแล้วค่ะเจ็ดวันเก็บเกี่ยวได้
ถามคุณนิดนึงจากหลังจากที่เราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยเรามีการ เอ่อเป้าหมายเรามีการขยายสู่ชุมชนยังไงบ้าง
อ่าเราอยากให้ชุมชนชุมชนเนินห้าเนี่ยค่ะสุขภาพแข็งแรง
อืม
นะคะ อ่าเขาจะจะมาทำเศรษฐกิจหรือว่าเขาจะมาทำรายได้หรือทำธุรกิจนี่ก็คือเรื่องของเขา
อืม
แต่ขอให้แนะนำว่าให้เขาดูแลครอบครัวและตัวเองสุขภาพตัวเองที่เหลือจะไปทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เขาค่ะ
ก็คือคือมีการเอ่อขยายต่อชุมเอ้ยต่อสู่ชุมชน
ค่ะ
ว่าเออทานแล้วดีนะ
ค่ะ
อ่าทานแล้วดีนะเอาไปเพาะชำกันหรือไงใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะต่อยอดเป็นเรื่องธุรกิจก็ในเรื่องของนั้นนั่นไป
ธุรกิจ เรื่องของเขาค่ะ
แต่หลักๆนี่คือคุณลินเองเนี่ยต้องการส่งเสริมให้คนในชุมชนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้เถอะ
ค่ะ ค่ะทำ
เอานะครับท่านผู้ชมก็บอกว่าเจ้าต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจที่ตอนเนี้ยนะฮะจะเห็นได้ว่าเราไปตามห้างตามอะไรตามเนี้ยก็มีขายกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
คุณลินก็บอกว่าเดี๋ยวจะปรุงรสชาติอาหารให้ดูว่า
เดี๋ยววันนี้จะทำยำต้นอ่อนให้กินนะคะ
จะทำอะไร เอาละครับเดี๋ยวไปดูยำต้นอ่อนเจ้าต้นทานตะวันอ่อนเอ้ยทานตะวันอ่อนกันครับ
ค่ะ
เพราะอย่างที่คุณลินบอกนะครับนะการเพาะชำเนี่ยก็ไม่ใช่ใช้พื้นที่มากมายนะครับแล้วก็การดูแลรักษาอาจจะต้องเอาใจใส่เขาหน่อย
ค่ะ เอาใจใส่นิดนึงค่ะ
ใช่ไหมแต่ก็เราก็ไม่ต้องใช้แรงงานอะไรเยอะแยะ
ไม่ไม่ค่ะคือ
ก็ใช้เวลาที่ของเราที่อยู่แบบ ปัจจุบันที่เราตื่นเช้ามา
ค่ะ
ก็ดูแลเขานิดนึงให้น้ำเช้าเย็นแค่นั้นเอง
ค่ะ เช้าเย็นค่ะสามารถเอ่อช่วงพอเราเสร็จแล้วให้น้ำเช้าเย็นแล้วก็ไปเออเราไปทำงานเย็นแล้วก็มากลับมาบ้านรถแค่นั้นเอง
ลดแค่นั้นเองไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องคอย
ค่ะ ไม่ไม่ค่ะ
อะไรกันมากมายศัตรูอะไรเขามีไหมพี่
ก็จะมีเราคอยระวังดูว่ามีหนูมาหนูกลัวหนูมาแทะมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแทะเมล็ดใช่ไหมกลัวแค่นั้นเอง
ค่ะ กลัวแค่นั้นเอง
อ๋อเท่าเท่า
แต่มันอยู่การที่เราดูแลว่าตรงเนี้ยเราต้องดูแลใจใส่ด้วยว่าเขามีอันนี้ไหมอ่า ดูฝนตกถ้าอย่าให้ถูกฝนนะคะมันจะเน่าแล้วจะเป็นเชื้อราอันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งต้องระวังนิดนึง
อืมอืมอืม นะ กรณีหนึ่ง อ๋อคือเขาก็โดนน้ำมากก็ไม่ค่อยไม่ได้โดนน้ำฝนมากเลย
ค่ะไม่จะน้ำฝนไม่ได้เลยค่ะ
อื
แต่ว่าให้น้ำน้ำเราเนี่ยทั่วไป
ม ได้
ค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ย มัน
ไม่เป็นไร
ค่ะไม่เป็นไรแล้วก็มันไม่ไม่ ไม่ยากอะค่ะคือง่ายๆดูแลง่ายๆ
อืมก็ คือดูแลง่ายๆนะฮะแล้วก็เป็นพืชเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถเสริมสร้างรายได้ของเราได้ด้วยนะนอกจากเราเราเราจะได้ทางสุขภาพแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้สุขภาพค่ะ
นะอืม แล้วเคยไปไปไปตัวเราเองอะเคยไปออกเอองานอะไรที่ไหนไหมคือเอาไปสาธิตเอาไป ทำอะไรเกี่ยวกับชุมชน
อ่ามีโรงเรียนชุมชนหนองปือค่ะที่ไปสอนเด็กนักเรียนนะคะ
อืม ครับ
อ่าพอสอนออกมาก็ผลตอบรับว่าก็ก็ดีค่ะผอ.ครู
อืม
เมื่อวานนี้ก็ ไปดู ดูเขาที่ทำที่สอนไว้ก็เลยทำส้มตำไทย ต้นอ่อนให้เขา
อืม เขาก็ทาน
เขาทานไม่มีเหลือเลย
เด็กเนี่ยนะ
ค่ะ
อืมอาจจะ
กินสดๆเลยค่ะ
กินสด
ตัดตรงนั้นให้ที่เขาทำที่เขาทำเสร็จเราไปดูอ๋อคุณทำแล้วก็กินของตัวเอง
ๆปกติแล้วเด็กเนี่ยเขาจะไม่ชอบทานผัก
ค่ะ ค่ะ
เออ แล้วเด็กแต่เจ้าต้นทานตะวันเนี่ยมันไหนผมขอชิมรสชาติหน่อยนึง นี่นะครับ มันออกมัน หอมๆนะ
ค่ะออก
หอมๆนะมันหวานหวาน
หอมหอม ค่ะ
ถามคุณลินนิดนึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเม็ดอย่างเงี้ยกับที่เขาใช้เลี้ยงเลี้ยงนกเนี่ยมันมันใช่ พันธุ์เดียวกันไหม
ไม่ค่ะคนละสายพันธุ์ค่ะ
คนละสายพันธุ์อ่ะอย่างอย่างนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรฮะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้เขาเอ่อเอาไว้สำหรับงอกค่ะงอกต้นอ่อนต้นอ่อนคันค่ะต้นอ่อน
เพาะเพาะเพาะต้นอ่อนอย่างเดียวเลยเขาเขาเขามีมีหลายชนิดไหม
มีมีหลายชนิดค่ะ
อืม
อ่ามีหลายชนิดนะคะ
อย่างนี้ยังไง
คือตัวเนี้ย คือเราไว้งอก เอาไว้เฉพาะงอกอย่างเดียวแต่ถ้าสำหรับที่ทำมาเม็ด ที่ไปปลูกเป็นดอกก็อีกอย่างหนึ่ง
เป็นดอกอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ
มีหลายสายพันธุ์ที่ที่ทานได้มันมีมีกี่สายพันธุ์หรือทานได้ทุกสายพันธุ์
ค่ะ อ่า ทุกสายพันธุ์เหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า
อืมแต่ที่นิยมกันนี่มันมันก็จะเป็น เป็นเป็นเม็ดต้องเป็น
คือมันมีเม็ดดำแล้วก็เม็ดลาย
พันธุ์นี้ อ๋อเม็ดลายมีเม็ดดำมันแตกต่างกันไงฮะ
ค่ะ คุณภาพไม่ไม่ไม่ต่างกันค่ะ
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยก็พอจะรู้ที่มาที่ไปนะครับว่า อืมเจ้าต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยมันมีประโยชน์และมีโภชนาการทางอาหารอย่างไรนะฮะอย่างน้อยก็และเป็นผักเป็นผักที่ปลอดสารพิษด้วยนะครับ
ค่ะผักปลอดสารพิษ
วันนี้คุณลินเองนะครับเขาบอกจะสร้างเมนูหนึ่งเมนูนะฮะเมนูแบบ
ค่ะหนึ่งเมนูค่ะ
ง่ายๆนะฮะเจ้าต้นทานตะวันอ่อนนี่แหละนะครับยำนะฮะ
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราจะยำกันนะครับเอาเชิญครับคุณลินครับ ก่อนอื่นก็เราเก็บจากต้นอ่อนมาแล้ว
ค่ะต้นอ่อนนะคะ
นะ แล้วแต่เราจะใช้มากใช้น้อยเนาะ
ใช้มากใช้น้อยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือน้ำ
อันนี้ยำยำสำเร็จแล้วนะคะถ้ามีน้ำยำ อ่ามะนาวนะคะ
อืมมะนาว พริก
อ่าพริกค่ะ
อ่าก็คือคือแค่นี้เอง
และน้ำปลา ค่ะ
น้ำยำนี้ก็มันจะออกรสไงฮะ
อ่าออกเปรี้ยวหวานค่ะเอานี่ออกหวานหวานค่ะ
มันจะเปรี้ยวหวาน อันนี้ออกหวาน
ค่ะอันนี้เปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยว
ค่ะ
แต่อันนี้
อันนี้สำเร็จแล้วค่ะ
อันนี้สำเร็จแล้วอ๋อ
อันนี้สำเร็จแล้วนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
คือออกมาสามรสเปรี้ยวหวานเค็ม
เปรี้ยวหวาน ค่ะ
นะอ๋อแค่นี้เอง ปกติแล้วต้นตาลตะวันอ่อนมันก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ทานได้ดิบๆไม่ต้อง
ค่ะ
มีอะไรมา ส่วนผสมก็ทานได้อยู่แล้วนะถ้าคนชอบทานผักนะ
ค่ะ
นี่กินกับน้ำพริกอะไรก็ได้หมด
กินได้หมดทุกอย่างค่ะกินน้ำพริก
ทำแกงเผ็ดแกงส้มแกงอะไรได้หมด
ค่ะได้หมดค่ะ
ให้มันทำได้หลายอย่าง
ทำได้ทุกเมนู
อืมทุกเมนูเลย
ค่ะ
ทำตรงนี้มากี่เดือนแล้ว
อ่าตรงนี้ถ้าทำกินจริงๆแล้วอยู่ห้าหกเดือนค่ะแล้วมาทำตัวนี้อยู่เป็นเศรษฐกิจที่เริ่มขยายนี่ก็คือช่วงได้ห้าหกเดือนเหมือนกันค่ะ
ห้าเดือนเหมือนกัน
แต่ว่ากินมาก่อนแล้วทำกินค่ะ
พอเราจะทานมาก่อนล่วงหน้านี้
ค่ะ
เอางี้แล้วกันผมทานก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเบอร์นะเดี๋ยวผมลองทานนิดนึงว่ามันออกมาเป็นรสชาติยังไงนะ คือต้นเขาก็เหมือนเดิมแต่ว่าเราไม่ได้รสชาติที่ว่า มันทานง่ายขึ้นอีกคือมันมันมีรสเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม
ค่ะ ค่ะ
เอาละคุณลินเองเอานิดนึงนะถ้าใครสนใจที่จะ ทำอาชีพเนี้ย ติดต่อยังไงกับชุมชนยังไงได้บ้าง
อ่าติดต่อ
มีช่องทางตรงไหน
ชุมชนเนินห้าได้ค่ะแล้วก็มีเบอร์โทรข้าง
เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างอ่าเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะฮะอยู่ด้านล่างนี่นะครับก็เห็นได้ว่าหลายคนนะฮะอาจจะ
อ่า อยู่ด้านล่างนะคะ
รักสุขภาพอยากจะดูแลสุขภาพนะฮะก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะฮะแล้วก็
ค่ะ
นะฮะทานทำแล้วนะฮะอาจจะขยายต่อยอด
ค่ะ
ไปสร้างรายได้ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่กำลังนิยมแพร่หลายกันทั่วไปที่เห็นอยู่วันนี้เอาละครับวันนี้รายการย่ำเท้านะครับก็มาพบกับอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอาชีพดีๆของทางด้านสุขภาพของเรานี่เองและของใกล้ตัวของเรานี่เองนะแต่หลายคนอาจจะมองข้ามนะถ้าคนไหนที่มองเห็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกทานแล้วดีก็ช่วยบอกต่ออย่าง
ค่ะ
ลินเองนะครับก็ขยายไปสู่ชุมชน เนื้อหวานห้านี่ก็เรียกว่าครบแล้ว
ค่ะ
จะพยายามขยายไปอีกหลายๆชุมชนจากสี่สิบกว่าชุมชนในเขตเทศบาลนี้นะครับขอขอบคุณคุณลินมากครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปย่ำเท้าเกาะติดชีวิตอาชีพอะไรต่างๆและแหล่งท่องเที่ยวตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ